สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปทำการ Live สดแบบแนวนอนนะคะทุกคน ซึ่งปี 2024 นี้เขาได้เปลี่ยนปุ่มจากแนวนอนมาไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นการที่มองหาง่ายนะสำหรับครีเอเตอร์ที่จะกดเข้าไปตั้งแบบแนวนอนนั่นเองนะคะตรงนี้นะมาดูกันว่าไปทำยังไงนะคะ ถึงจะตั้งแบบแนวนอนได้นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คือเราต้องตั้งที่โทรศัพท์เราก่อนนะคะปรับให้เขาเป็นแนวนอนเนาะพอเราปรับให้เขาเป็นแนวนอนนะคะ กดเข้าไปที่ YouTube นะคะ กดเข้าไปตรงกากบาท จะเป็นตัวรูปโทรศัพท์นะคะ อยู่ใต้ไมค์นะคะ ทุกคนนะให้กดเขาหันเป็นแนวนอนนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งชื่อคอนเทนต์นะพาชมสวนหลังฝนตก โอเคแล้วก็ไม่ได้ตั้งสำหรับเด็กนะคะ ใครสร้างรายได้ก็อย่าลืมตั้งสร้างรายได้ไปนะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปจ้าเราก็จะหันนะ ตัวรูปโทรศัพท์ของเราก็จะเป็นแนวนอนแล้วนะคะเตรียมพร้อมที่จะ Live สดกันได้เลยนะก็กด go live ค่ะ Live สดนะคะตัวนี้นะพอ Live สดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้เราจะพามาชมสวนหลังฝนตกนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตาม